สวัสดีครับ
ฮัลโหล <laughs> สวัสดีค่ะ
อืม อืม
วันนี้นะเราจะพาทุกคนไปเที่ยวกันหลังจากที่คลิปการเที่ยวของเราห่างหายไปนานมากเลย แล้ววันนี้เราก็มีโอกาสได้ไปเที่ยวกันแล้ว
ไปเที่ยว
ใช่ ซึ่งสถานที่ที่เราจะไปกันวันนี้นะก็คือจะไปที่
เกาะกระต่ายครับผม
เออ ใช่ เป็นเกาะกระต่ายนะ เพราะว่า
อืม
เราอะเห็นในอินเทอร์เน็ตมานานแล้ว แล้วก็แบบคิดว่าจะไปแต่ก็ไม่มีโอกาสได้ไปสักทีจนพอดีมันเป็นวันหยุดเราก็เลยว่าเออลองไปซะหน่อยดีกว่ามันอยู่แถวๆนี้ด้วยไม่ไกลมากเนาะ
อืม อืม
แล้วก็ตอนนี้เนี่ยเราก็ได้เริ่มสตาร์ทกันนะก็คือจากที่สถานีฮิโรชิม่านะแล้วเราก็ได้ทำการเช่ารถเพื่อที่จะขับรถมาที่ท่าเรือ
อืม อืม อืม
ซึ่งตอนนี้ท่าเรือเราอยู่ที่ท่าเรือชื่อว่า
ทาดาโนมิโคครับผม
อ่า
ท่าเรือที่จะข้ามไปเกาะกระต่าย
แล้วก็ใช้เวลานั่งเรือเนี่ยคือเหมือนกับว่าแป๊บเดียวนะ ซึ่งเราก็จำเวลาแน่นอนไม่ได้แต่เดี๋ยวเราบอกเวลาอีกทีนึงเนาะว่า
อืม อืม
ใช้เวลาเท่าไหร่ในการนั่งเรือนะ ตอนนี้เราก็รอเรือออกกันอยู่นะ
อืม อืม
ซึ่งตรงบริเวณท่าเรือเนี่ยเขาก็มีคาเฟ่ด้วยนะทุกคน เดี๋ยวเราจะพาทุกคนดูบรรยากาศคาเฟ่ที่นี่นะ มันก็เออน่ารักดีเหมือนกันเนาะ
อืม
โอเค เดี๋ยวตอนนี้เราเดินเล่นตรงนี้สักพักหนึ่งเนาะ
อืม
แล้วก็รอเรือออกกัน
อืม
เดี๋ยวเจอกันอีกทีก็คือตอนที่ถึงเกาะกระต่ายเลยละกันเนาะ เย้ แล้วตอนนี้นะเราก็มาถึงเกาะกระต่ายกันแล้ว ก็คือพอเราอ่ะลงมาจากท่าเรือนะ ซึ่งท่าเรือก็คืออยู่ทางด้านหลังตรงนี้ใช่ไหม พอเราลงมาเสร็จเนี่ยเราก็เดินมาเราก็จะเจอน้องกระต่ายเลย เนี่ยก็คือเห็นไหมที่คนกำลังมองกันเนี่ยก็คือจะมีน้องกระต่ายตัวเล็กวิ่งอยู่ตรงนี้เต็มไปหมดเลยอ่ะ คือมันน่ารักมากๆ แต่ว่าณตอนเนี้ยเราไม่มีอาหารนะ เพราะว่าเราไม่ได้ซื้ออาหารมาให้น้อง เพราะจริงๆอ่ะที่เกาะตอนที่เราจะขึ้นเรือเขามีขายอาหารกระต่ายด้วย แต่ว่าเราไม่ได้ซื้อมาก่อนเนาะ เพราะเราคิดว่าเดี๋ยวที่เนี่ยก็น่าจะมีขายแหละ แต่ว่าตอนนี้ก็ยังแบบเออไม่เจออาหารกระต่ายเลย แล้วก็ไม่รู้ว่าเราเนี่ยจะต้องไปไหนยังไงต่อนะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาก็มีบัสเนาะ เห็นไหมบัสที่เพิ่งออกไป แต่ว่าเราไม่ได้หาข้อมูลอะไรมาก่อน เราก็ไม่รู้ว่าบัสไปไหนยังไงอะไรยังไงต่ออะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยเลือกที่จะเดี๋ยวขอ หาข้อมูลแล้วก็ดูคนอื่นกันว่าเขาไปกันยังไงอะไรยังไงกันบ้างนะ เพราะเหมือนเท่าที่ดูในแผนที่อะไรอย่างเงี้ยอ๋อเขาก็จะมีเป็นจุดเป็นจุดต่างๆ เหมือนกันนะ ก็คือดูเหมือนจะกว้างแหละ แต่เราก็ไม่รู้ว่าเราจะเดินทางไปยังไงดี คือจักรยานก็ไม่ได้มีให้เช่าเนาะ แต่เราเห็นในเน็ตเหมือนกับว่าเขาจะมีให้เช่าจักรยานนะ แต่เราไม่เห็นเลยอะร้านหรืออะไรยังไงเนี่ย อันนี้ก็เป็นแบบพื้นที่รอบๆ ตรงนั้นก็จะเป็นที่ขายตั๋วอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ตอนนี้ลองเดินเล่นดูน้องกระต่ายกันก่อนแล้วกันเนาะ ตอนนี้เราก็เดินเข้ามาข้างในเนี่ยได้ระยะนิดนึงละ ก็พอเข้ามาเนี่ยก็คือจะเห็นน้องกระต่ายวิ่งเล่นไปวิ่งเล่นมาคือน่ารักมาก แล้วคือแต่ละคนเขาเตรียมพร้อมแบบมาดีมาก บางคนเอาอาหารมาจากบ้านด้วยอะเห็นมีแครอทอะไรอย่างเงี้ย คือน้องน่ารักมาก แล้วก็พอเดินเข้ามาอีกนิดนึงเนี่ยตรงเนี้ยอย่างด้านหลังเราเนี่ยเขาก็จะเป็นจุดให้สำหรับแบบมากางเต็นท์ปิกนิกอะไรอย่างนี้ได้ด้วย ก็ไม่ต้องกังวลนะว่าถ้าสมมติว่าเรามากางเต็นท์อะไรอย่างเงี้ยจะกลัวน้องกระต่ายเข้ามาใช่ไหมเพราะว่าเขาก็จะมีรั้วกั้นด้วยนะ ไม่ให้น้องกระต่ายเข้าอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีที่ล้างมือมีอะไรให้พร้อมเลยคือดีมากๆดูดิด้านหลังเต็นท์เยอะมากเลย ตอนนี้นะเราก็เข้ามาอยู่ในโรงแรมที่อยู่บนเกาะนี้นะ ซึ่งก็จะมีเป็นพวกร้านอาหาร แล้วก็คาเฟ่แล้วก็จะมีร้านขายของฝาก ซึ่งเราก็เลยมาเดินดูร้านขายของฝากกันก่อนเนาะก็มาเห็นอันนี้ดูดิ เนี่ย มันน่ารักมากเลยมันคือขนมปังทุกคนแล้วมันเป็นแบบทรงกระต่ายดูดิ อันนึงนะก็อยู่ที่ราคาหกร้อยสี่สิบเยนดูดิคือเราก็สามารถเอาแบบไปตัดตัดตัดเงี้ยเราไปกินได้เลยอ่ะน่ารัก อย่างพวกเนี้ยก็คือน่าจะเหมือนแบบพวกของฝากทั่วไปที่เราเคยเห็นกันก็คงจะเป็นคุกกี้อะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็เป็นคุกกี้หน้าน้องกระต่าย เขาบอกว่าอันนี้ยอดฮิตนะ number one เลยนะทุกคน อันนี้ก็คุกกี้เหมือนกัน เนี่ยก็เป็นอันเล็กๆจิ๋วๆอย่างเงี้ยสี่ร้อยเก้าสิบเยนถือว่าแบบราคาถูกนะ ถ้าเทียบกับพวกอารมณ์แบบ feel ของฝากทั่วไปอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้เราคิดว่ามันก็เลยเที่ยงแล้วแหละมันบ่ายสองแล้วอะแล้วเรายังไม่ได้กินอะไรเลยเดี๋ยวเราจะลองดูว่าในโรงแรมเนี้ยมีอาหารอะไรให้เรากินบ้างเดี๋ยวเราไปดูหาของกินกันดีกว่าเนาะ และนี่ก็คืออาหารมื้อเที่ยงของเรานะ ที่เราสั่งมากันก็คือจะมีข้าวแกงกะหรี่นะแล้วก็จะมีอูด้งซึ่งอันเนี้ยเป็นอูด้งแบบเย็นนะทุกคนเออแปลกดีอะไม่เคยกินเลยเนาะตั้งแต่อยู่ญี่ปุ่นมา <laughs> ไม่รู้จะเป็นยังไงเนาะเดี๋ยวเรามาลองกินกันดีกว่า ก็ตอนนี้หลังจากที่เรากินอาหารกลางวันเสร็จนะเราก็มาเดินเล่นหาน้องกระต่ายสรุปแล้วคือเราก็ไม่สามารถหาอาหารให้น้องกระต่ายได้นะเพราะบนเกาะเนี่ยไม่มีขายอาหารกระต่ายเลย นิสัยไม่ดีอะทำไมแกล้งน้องอะ มันไม่ใช่อาหารกระต่าย สำหรับใครที่จะมาเที่ยวที่เกาะนี้นะอย่าลืมซื้ออาหารกระต่ายมาก่อนนะจากที่ท่าเรือก่อนที่เราจะขึ้นเรือมานะเพราะว่าที่เกาะเนี่ยไม่มีขายอาหารกระต่ายเลยคือเราพยายามหาแล้วมันก็ไม่มีอ่ะคือเราเห็นแต่ละคนอ่ะเขาเตรียมมากันอ่ะอย่างเช่นแบบเป็นอาหารกระต่ายที่มันเป็นเม็ดๆเนาะแล้วก็มีเป็นพวกผักต่างๆพวกแครอท หรือว่าผักกะหล่ำอะไรอย่างเงี้ยที่เราเห็นเขาเอามากันจากบ้านนะแต่ว่าถ้าเป็นพวกอาหารอย่างอื่นที่มันไม่ใช่อาหารของน้องอ่ะก็
อืม อาหารคนมีอาหารคนมี
อาหารคนมีขายให้เรากินแต่ไม่แนะนำที่จะแบบเอามาให้น้องกินนะเพราะว่าเขาก็มีกฎอยู่เหมือนกันเนาะว่าแบบเออไม่ควรที่จะเอาอาหารอย่างอื่นหรือสิ่งแปลกปลอมอะไรให้น้องกินแล้วก็ไม่อุ้มด้วยนี่ใช่ไหม
ไม่ให้อุ้ม
เออใช
เพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวน้องตกใจแล้วกระโดดลงมาหลังหักอะไรอย่างนี้เขาป้องกัน
่ ใช่ใช่ก็จะมีกฎเล็กน้อยเนาะที่แบบติดไว้ตามในห้องน้ำหรืออะไรอย่างเงี้ยด้วยก็แนะนำนะถ้าจะมาเที่ยว
อืม
<laughs> อย่าลืมซื้ออาหารกระต่ายมา
ตั้งแต่ท่าเรือ
ใช่คือแบบ เซ็งอะน้องไม่มาเล่นกับเราเลยอะน้องไม่สนใจเราเลยเพราะเราไม่มีอะไรมาล่อน้องอะกระต่ายมันก็อยู่ตามจุดต่างๆเลยนะเราเดินไปเรื่อยก็เจอน้องกระต่ายแบบ
อืม
ตาม
มันมีหลายแก๊งไงหลายแก๊ง
ใช่ น้องก็แบบเออน่ารักมากน้องไม่กัดเราเลยนะ ก็สรุปสำหรับที่นี่นะ ถือว่าเป็นเกาะที่มีกระต่ายเยอะในระดับหนึ่งนะ คือเดินไปที่ไหนก็คือจะเจอกระต่ายทั้งนั้นเลยนะ แล้วก็นอกจากเราจะมาแล้วอะเราก็มาให้อาหารกระต่ายมาดูกระต่ายแล้วเนี่ย เรายังสามารถมาตั้งแคมป์ได้นะ อย่างที่เราให้ดูไปในตอนต้นคลิปเนาะ แล้วก็มีโรงแรมด้วยสำหรับใครที่แบบเอออยากจะมาพักผ่อนที่นี่อะไรอย่างเงี้ย ก็สามารถมาพักโรงแรมที่นี่ได้ เขาเหมือนเขาจะมีสระว่ายน้ำด้วยนะ แล้วก็แบบมีให้ตกปลาด้วย อ่า ประมาณนี้นะ ก็จริงๆอ่ะเราเดินยังไม่ทั่วเกาะเนาะอย่างที่เราได้บอกไปอ่ะ แต่ว่าอันเนี้ยเราเดินมาประมาณเกือบครึ่งเกาะแล้วอะเราก็เห็น activity ประมาณนี้นะ ก็ถือว่าเออถ้าวันชิลๆสบายๆอยากจะมาเดินเล่นพักผ่อนอะไรอย่างเงี้ย ก็ถือว่าโอเคนะสำหรับที่นี่แล้วยิ่งใครที่เป็นแบบสายเอ่อรักสัตว์อย่างเงี้ยชอบกระต่ายอะไรอย่างเงี้ยก็แนะนำนะลองมาแล้วก็อย่าลืมซื้ออาหารกระต่ายมาด้วย ทุกคนแล้วก็ตอนนี้นะ เรามาอยู่ตรงจุดบริเวณทางที่จะขึ้นเรือกลับใช่ไหมแล้วเราก็มารอเรือกันนะ แล้วในระหว่างทาง เราก็เจอเนี่ย
เจออาหารตก
เออเราเจออาหารน้องกระต่ายอะตกอยู่อะไม่รู้ว่าของใครอะเราก็เลยแบบเฮ้ยเอาไงดีอะไรอย่างเงี้ยก็เลยตัดสินใจว่าเราเอามาให้น้องกระต่ายดีกว่าเนาะดีกว่ามันตกแล้วก็แบบทิ้งเรี่ยราดไปนะ
อืมเพราะกระต่ายมันแกะไม่เป็นเนาะ
เนาะไป
ลองดู
และตอนนี้เราก็กลับมาถึงที่ท่าเรือเป็นที่เรียบร้อยแล้ว คือแบบพอเรามาถึงท่าเรือ เราเห็นตรงที่จอดรถอะรถเยอะมาก เยอะกว่าเมื่อเช้าเลยนะเออแสดงว่าคนก็ไปเที่ยวที่นั่นเยอะเหมือนกันนะเนี่ย แต่ก็ยังโชคดีนะที่วันนี้อากาศแบบไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ แล้วก็ไม่ฝนด้วย เพราะว่าตอนแรกแอบกลัวเพราะว่าตอนที่เราออกมาจากเอ่อที่ฮิโรชิมาฝนตกเนาะ
อืม ฝนแอบตกแบบปล่อย
อยู่ดีๆเออ อยู่ดีๆฝนก็ตกเงี้ยเราก็เลยแบบเฮ้ยแอบกลัวว่าจะยังไงแต่สุดท้ายแล้ว พอมาถึงที่นี่ฝนไม่ตก แล้วก็มีแดดบ้างบางครั้งอะไรอย่างเงี้ยถือว่าอากาศก็กำลังโอเคเลย โอเค เดี๋ยวตอนนี้เราจะกลับกันแล้วนะ
ๆถ้าทุกคนสนุกกันก็ช่วยกันกดไลค์นะครับ กด subscribe ให้ด้วยนะครับ
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่ามีกำลังใจเยอะๆก็เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวหลายๆที่
เอ้ย โอเค อยากไปเที่ยวแล้ว
บายบา
กลับแล้วนะทุกคน
ย
บ๊ายบาย